โอ้ ไม่ขยับไปไหนไม่ได้เลยเรานี่ฮะ <laughs> เห็นไหมนะว่าแต่เฮาไปเนาะ โอ้ยขอนแก่นมานี่ขอนแก่นอันดับหนึ่งนี่มาต้องกักตัวว่าอย่างนี้นะ ที่ไหนได้นะเจ้านั้นแหละอันดับหนึ่งนั่นนะ อืม เราเขาคิดว่างานวันนั้นแหละนะ ดูดูดูมันเล่นดินะ มามาก็ไม่ไม่ค่อยได้ปิดปากเท่าไหร่นี่นะ ทั้งกินเหล้าทั้งเล่นโอ้ นั่นแหละมันก็เลยเป็นอย่างนั้น ไอ้เฮาไปนี่เฮาก็ไปโอ้ยเนาะเฮาไปนี่เฮาระวังของเฮาอย่างนี้ เออ ถ้าไปไหนตอนนี้ไม่ต้องเอาเล่น ที่ฉีดใหญ่เลยเนาะ เออตึมๆไปใหญ่กว่านี้มันมันไม่กว้างเท่าไหร่ เออ เอาที่ฉีดนั้นไปเลย เข้าท่า อืมใส่เป็นถังเป็นถังไปเลย เออในงานในงานนั้นก็โอ้ อันนี้มันไม่เข้าท่าเท่าไหร่ อืมเพราะถ้าไม่จำเป็นเราไม่ไปนะ โอ้อย่าไปดีกว่าลูกไม่ไม่ไม่จำเป็นอย่าไปยุ่งนะ อันนี้จะไปวัดของแม่แยงนี่จะ คงว่ามีมั่งแถวนั้นนะ เออ ฮะ ไหน เออว่างั้นนะ โอ้ยก็ก็เพ่นพ่านด้วยนั่นน่ะไม่รู้ว่าแม่แม่ชีมาจากไหนบ้างด้วยนั่นน่ะ เออยโสบ้าง โคราชบ้างกรุงเทพบ้างนี่นั่นไม่ใช่ธรรมดาด้วย อืม ไปถามดูก็ วันนั้น ไปลองทำถามดูมีแต่คนอกหัก อืม ผัวป๋าเนี่ย เออ ไอ้ บ่มีงานทำเนี่ยลองลองสืบๆดู <laughs> ไม่ใช่อ่ะไม่พอๆกันนั่นแหละ <laughs> เออ เดี๋ยวนะไปแป้งกันแหละ นี่ใช่ว่า ของเขานี่ของเขานี่มัน มันก็ครบครบสูตรหมดเนาะทั้งแม่ทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายนะเอออันนั้นมีแต่ผู้หญิงอย่างเดียว อกหักอืม ส่วนมากอกหักนะ ไปลองสืบๆดูนั่นโอ้ อยู่เงียบๆอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะ เออแต่ว่าสายตานี่เหล่ซ้ายเหล่ขวาไปหาใครวืดเข้าไปก็มองๆด้วยนะเออจะถูกจริตนิสัยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเลยนะ เป็นงั้นนะกิเลสมันเป็นเปรตผีอยู่ในใจอยู่จะว่าไง เออ ถ้ามันยังไม่ได้ถอดถอนมันเป็นนะลูกนะ ถ้าถอดถอนแล้วนี่สักแต่ว่าเลยนะตอนนี้มีแต่เล่น สนุก <laughs> เล่นอะไรมันมีแต่ความสนุกสนาน ด้วยขันตัวนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะมันไปยึดอะไรนะ อ่าเดี๋ยวก็มันพูดหยอกนี่พูดหยอกนี่หยอก เฮ้ยพ่อเคยหยอกใครใช่ไหมล่ะแล้วปัจจุบันนี้เป็นไง เออเดี๋ยวจะเข้ามาทำอะไรที่บอกว่ามันเกิน เอาแล้วนะตอนนี้น่ะ โอ้เนี่ย คำว่าสารแหน่นี่มันเป็นภาษาไทยนะ เนี่ย เนี่ยเขาไปดูไปดูนั่นมันเป็นภาษาไทยนะ เออ ที่ที่รู้เนี่ยที่ที่ได้ดูเนี่ย เขาบอกว่าละครธรรมะว่าอย่างนี้แหละ สอนใจคน เฮ้มันสอนใจคนเนี่ยไม่ให้คนดูถูกกัน เขาก็เลยดู เขาพูดดีนะ นี่ว่าถ้าถ้าเป็นเหมือนที่ ที่เขาสร้างแต่งนะแต่งเป็นละครขึ้นมานี่ โอ้มันก็ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะเจริญนะลูกนะ เนี่ย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน เนี่ย มีอะไรก็ดูแลกันดูแลกันเวลาอีกคนหนึ่งตกทุกข์ได้ยากตัวและกรรมลำบาก คนหนึ่งที่พอมีพออะไรก็แบ่งกันปันกันให้ให้เท่าที่จะให้ได้ โอ้เขาเขาทำดีนะลูกนะ ดูไปก็โอ้เหมือนเราเลยนี่ที่เรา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 กล้าดูนี่นะห้องเหมือนเราไง มีอะไรก็ขนขนออกไปขนออกไปช่วยเท่าที่ช่วยได้โดยที่ไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทน เขาพูดอย่างนี้นะ เขาว่าเขาให้ เพราะใจอยากจะให้ เขาไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน เวลาที่เขาให้แล้วผู้นั้นเขาได้ดีขึ้นมาไง มันเป็นธรรมะนะลูกมันเป็นธรรมะที่เป็นสอนใจเรานี่แหละ เวลาคนนั้นได้ดีขึ้นมาเขาก็เลยเอาเอาเอาของมา มาคืนแล้วก็มอบของสิ่งที่ว่ามีมีราคมราคามีค่าคุณค่าอะไรนี่ให้ใช่ไหม เขาก็บอกว่า ในช่วงนั้นเห็นเธอนี่ตกต่ำตกระกำลำบากข้าวไม่มีกิน มาขอข้าวก็ฉันก็คิดว่ามนุษย์ด้วยกันเขาว่าอย่างนี้นะ เออฉันไม่ได้คิดอย่างอื่นและฉันก็ไม่หวังอะไรตอบแทน เพราะฉันก็เป็นมนุษย์เธอก็เป็นมนุษย์เวลาตกทุกข์ได้ยากถูกแล้วกำลำบากก็พึงดูแลกันเขาว่าอย่างนี้นะ นี่ แต่นี่มันก็เป็นตัวอิจฉานี่ที่พ่อพูดเมื่อกี้ไง เนี่ยเธออย่ามาสารแหน่นะว่าเออนี่เนี่ยมันเป็นภาษาไทยนี่ว่าว่านี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ เนี่ย เพราะประกายนี่นี่ฟังฟังเลยนะ มันเป็นธรรมะนะ พอได้ยินคำว่าสารแหน่เขาเลยฟังเลยไงเอ๊ะคำที่ ไม่ใช่คนไทยเขาไม่รู้เรื่องแต่ทำไมทำไมไอ้พวกนี้เข้ามาเล่นกันนะเออมันเป็นธรรมะ นี่การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นแหละ ได้ฟังทั้งฟังทั้งน้ำตาร่วงนะ เรานี่นะ เราเห็นเราไม่ใช่อะไรหรอกจากนั้นตกทุกข์ได้ยากทุกข์กรรมลำบากมา ไปเอา เนี่ยไปหากินอันนี้น้ำถังตามถังขยะ อันนี้เขาก็เลยเขาก็สร้างนั่นแหละแต่ว่าเขาก็สร้างเหมือนกับ มันกับเราไง นี่ไป ได้เสื้อผ้าในถังขยะในกองขยะ เราเราเราเลยน้ำตาร่วงไงเพราะเราไปเอาเนี่ยเอาผ้า เออเอา นี่ขวดพลาสติก เอาแปรงสีฟัน เอายาสีฟันในในกองขยะ เนี่ย เวลาเราเราฟังทั้งน้ำตาทั้งน้ำตาร่วงนะเหมือนเราเลยนะ ขนาดเขาเขาก็แสดงกันแหละแต่ว่าเขาเป็นธรรมะเขาว่างั้นนะ เพื่อสอนใจคนไม่ให้คนดูถูกเหยียดหยามกัน เวลาที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากมันก็ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากมันเป็นกันทุกคนนั่นแหละ ถ้าไม่ทุกข์ภายนอกมันก็ทุกข์ภายใน คือทุกข์ใจตัวนั้นนะ บางคนก็ทุกข์ภายนอกก็เห็นกันจะๆเมื่อเห็นกันอย่างนี้ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันที่เขาว่างั้น เราพออยู่พอไปพอถูพอไถดีกว่าเขา พอแบ่งปันให้เขา เขาก็สมควรแบ่งปัน นั่นทั้งที่ผู้ที่แบ่งปันเขาก็มีไม่มีอะไรนะ เออ เขาก็พอมีพอไปพอถูพอไถแค่นั้นเอง ค่าเช่าบ้านค่าอะไรบางคนก็มีเงินอยู่เพียงห้าสิบบาท เห็นคนตกทุกข์ยากตกระกำลำบาก ก็ไปซื้อน้ำซื้ออะไรมาตัวเองก็มีเงินเหลือแค่สิบกว่าบาทนี่แหละ เขาก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนที่ที่สอนเรานี่ว่าก็สอนคนนี่ ให้คนมีความ เขาเรียกว่าอะไรเมตตาต่อกัน เขาให้ถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะ ก็น่าฟังนะลูกนะ เนี่ยถ้ามันเป็นไปได้นี่อย่างนี้นะเนี่ยพอว่านี้ประเทศชาตินี้จะไม่ ไม่เป็นอย่างนี้นะจะน่าอยู่กว่านี้หลายล้านเท่านะ นี่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้นี่ตัวนี้แหละ ก็ช่างเขาเถอะ แต่แกอานนท์ ไหนว่าแต่แกอานนท์ก่อนว่านี่ถ้าคนเรานี่มนุษย์เรานี่ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันเมตตาต่อกันสามัคคีปองดองกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสมัครสมานรักใคร่กลมเกลียวกันมีอะไรก็เผื่อแผ่กันดูแลกันโดยธรรมโลกนี้จะน่าอยู่นะนี่ แต่แกอานนท์นี้เราเราเราพูดเสริมไปนะ พระองค์ตรัสเป็นเป็นกลางๆเป็นพอดีพอดีหรอก นี่แต่ก็ช่างเขาเถอะ เป็นเรื่องของเขานี่เรื่องของเรานี่ทำนองนั้นนะเรื่องของเราก็คือจะทำยังไงจึงจะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดทุกข์ทรมานมายุ่งเหยิงกับโลกกับสงสารแบบนี้ มีในหลักคำสอนหมดนะอย่างนั้นถ้าเป็นพวกเขาที่เขามีธรรมะหน่อยนะเขาจะสร้างเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาให้คนฟังแล้วก็เอาธรรมะนี้มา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 ใช้ เห็นเหมือนเราไงเออมันทำไมจึงเหมือนแค่ครึ่งเรา เนี่ย แค่ตกแล้วกำลำบากตกทุกข์ได้ยาก ก็เลยไปไม่มีอะไรไงเดินไปเดินไป พอกินข้าวกินอะไรในถังขยะพอประทังชีวิต นี่เขาก็ก็สอนสอนคนนะ ช่วงที่มันตกต่ำ แต่แกนั้นแกเป็นเป็นคนรวยนะนี่เขาก็สร้างดีนะอ่าเอเป็นคนรวยพอเป็นคนรวยแล้ว ตอนนี้ถูกล้มละลายไง อิสระเนมันก็เลยสลัดทิ้งไง นี่แหละเขาเรียกว่าอิสระเนนะ เธออย่ามาสารเนเอาเออคำนี้มันมาได้ยังไงวะ คำนี้นี่ก็พูดแล้วพูดเฉพาะเราเออมันมีอย่างนี้ด้วยเออแปลกๆนะเนี่ย นั่นแหละนี่ก็เลย เขาเลยไม่มีอะไรจะกิน ถูกล้มละลายหมดนะ ไม่รู้จะไปยังไงก็เลยไปเดินโซซัดโซเซไปเพราะคนมันมันอันนี้น่ะมันเสียกำลังใจใช่ไหมล่ะ หิวที่รูปท้องไปก็ไป หากินข้าวตามถังขยะตามอะไรนี่แหละเขาก็เขาก็สร้างเป็นละครธรรมะนั่นแหละ เออเราก็เลยดูนี่ว่า ทำไมมัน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 คล้ายคลึงเราไงไปคล้ายคลึงเราทำไม เออที่ว่าเราในช่วงที่เราตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากไง เราไม่มีอะไรแทบแทบที่จะกิน ต้องสลบสลายตามป่าตามเขา เขาดูถูกเหยียดหยามเขาว่า ครูบาอาจารย์รูปหนึ่งว่า พระจรจัดไร้สำนัก เราก็ฟังนะเราก็ฟังด้วยความเคารพ พระจรจัดไร้สำนัก พระไม่มีบารมีเราก็ยอมรับนะ เราก็ฟังฟังด้วยความเคารพนะ เนี่ย ใช่อะเรากำลังสร้างบารมี พระพุทธเจ้าเรานี่บางชาตินี่เป็นขอทาน เออเราแค่นี้ทนไม่ได้เฉลย ขึ้นเลยนะใจนะ เนี่ยเอาที่จะด่าจะว่าจะอะไรก็เรายอมทั้งนั้นยอมยอมยอมคือเราจะใช้กรรมให้มันหมดเนี่ย เราเห็นละครเราก็เลยน้ำตาร่วงมัน ไปน้ำตาร่วง ไปเนี่ยไปเอาไปเขี่ยเอาไอ้ขวดเราก็เลยระลึกถึงเรา เราไปเขี่ยเอาขวดตามถังขยะแล้วก็มาล้าง ไปเขี่ยเอาแปรงสีฟัน ตามถังขยะ แล้วก็เอามาต้ม เออยาสีฟัน ตัวไหนที่มันพอมีสักนิดหนึ่ง ดูที่ลูกนะ เข้ากันนะ ดูสิเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากแล้วกับพ่อเดี๋ยวนี้แหละเอ้าลองดูพิจารณาดูดิ เนี่ย นั่นเราพอมีพอไปพอดูพอไถเราจึงทานแบบสุดโต่งมันนะ ทำไมเนี่ย เราจึงเป็นอย่างนี้นะนั่นแหละก็เรื่องของเรื่องมันมันระลึกถึงความหลังของเราต้องตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก เนี่ย ไปเขาทั้ง เขาทั้งอะไรล่ะเรียกว่า เขาทั้งไอ้ ตาหน้าและเขาทั้งศาสนาอื่นเขาต้องถุยน้ำลายใส่ <laughs> มันระลึกถึงโอ้เนี่ยเราผ่านมาตรงนั้นผ่านมาตรงนั้น แล้วในช่วงที่เราพออยู่พอไปพอถือพอฐานนี้เราจึงพาลูกทานอย่างสุดโต่งนั่นนะ นี่พูดถึงเรื่องทานนะลูกนะ สอนใจพ่อนะลูกนะเรื่องของพวกนี้นะ นั่นแหละ ที่ทำก็เพื่อลูกไม่ใช่เพื่อเรา พอเราไม่ได้เอาบารมีตัวนี้มาต่อภพต่อชาติอีกแล้วคือเรายุติแล้ว ไม่เกิดอีกแล้วพอแล้วไง ใช้กรรมก็ใช้พอแล้ว ที่พาลูกทำก็คือเพื่อเพื่อลูกอ่ะ ให้ลูกสร้างบารมี กลัวว่าลูกจะตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเหมือนเรา เนี่ยนะเราเห็นละครนั้นเราฟังฟัง โอ้ ชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครนะลูกนะนั่นเพียงเขาแสดงนะ แต่ความเป็นจริงมันหนักกว่านั้นนะดูนะ บิณฑบาตรอบบ้าน เข้าหัวเราะ ให้ถุยน้ำลายใส่ ก้มหน้า ใช่ไหมเราเป็นคนแปลว่าเราเป็นคนมีความละอายตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นนะ ใช่ไหมล่ะถ้าเขาเยาะเย้ยถากถางหน่อยเราก้มหน้า ท่านั้นแหละเรานี่นะ เราเราเราเป็นนิสัยเราเป็นนั้นนะ โอ้ก็เรามามาขอเขาใช่ไหมล่ะแล้วเขาจะให้ไม่ให้เขาพระเจ้านี้บัญญัติไว้แล้วไงแล้วแต่เขาจะให้อ่ะ เราไปขอเขาเนี่ยอย่างนั้นผลทานของเขาจึงเลิศจึงประเสริฐถ้าให้ด้วยความความเคารพเทิดทูนนั่นแหละ นั่นนี่คือเขาผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ถ้าไปพ่อคงจำเธอไม่ได้หรอก ก็เหลี่ยงนั่นนะ <coughs> โอ้สามวันสามคืนแล้วเราไม่ได้ฉันอะไร เดินเดินแล้วก็หยุด หลับตามันจะล้ม มันวิ่งล้มไหม หลับตายืน หายใจลึกๆก็เดินไปได้ก้าวสองก้าวก็หยุด เธอก็มองที่ทำไมมองที่ <laughs> แต่ก็มอง จะมอง พูดไทยได้พอพอได้หรือเหลี่ยงคนนั้น มีลูกนะลูกเล็กๆผัวไม่เห็นผัวนะ สองวันสามวันก็ไม่เห็นผัวนะ เห็นกอดลูก ผัวเลิกเลิกกับผัวหรือไงไม่ทราบนะ ผัวหนีหรือไงไม่ทราบนะ เอ๊ะกะเหลี่ยงไม่ไม่ไม่น่าเป็นนะกะเหลี่ยงนี่นะ นี่พอ พอไปอีกนั่นแหละ กับผู้หญิงกะเหลี่ยงคนนั้นเป็นสาว นี่เพราะผู้หญิงนี่พวกกะเหลี่ยงนี่จะจะจะดูง่ายนะดูเป็นสาวกับที่มีมีผัวแล้วนี่ คือถ้าเป็นสาวนี่เขาจะใส่เขาจะใส่ผ้าผ้ากระสอบ เป็นเนื้อเดียวกัน ใส่ผ้าชิ้นเดียวนี่คือสาว แต่ถ้าเขาเขามีมีมีแฟนมีผัวแล้วนี่ เขาจะใส่สองท่อน แล้วก็ใส่สี ดังนั้นเขาจะถ้าถ้านี่เขาจะเป็นสีขาวแล้วก็ แกบนิดหนึ่งนะแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันนี่ก็คือ เราตอนแรกเราไม่ทราบนะเออเราไปถามหมู่นั่นแหละหมู่ก็เลยพูดให้ฟัง เลยไปถามโยมตอนแรกโยมเลยพูดให้ฟัง เขาว่าเรื่องอย่างนี้นี่แหละนี่คือสาวจีบได้ตู้เจ้าว่างี้นะ นี่ถ้าสองท่อนตอนนี้ก็คือผู้มีที่ผัวมีสามีแล้วห้ามจีบ เท่านั้นแหละ แก่ถึงหกสิบเจ็ดสิบก็ยังใส่ท่อนเดียวอยู่แต่ใครจะไปจีบนะ เออน่าสงสารนี่นะพวกนี้นะไม่ไม่ไม่เหมือนคนคนของเรานะพอของเรานี่ยังอยู่ดีสบายกว่าเขาเยอะนะลุงนะ ตื่นเช้ามาก็ต้องแบก สัมภาระขึ้นเขาเพื่อไปทำมาหากิน ช่วงเย็นมาก็ต้องแบกฟืนลงจากเขา เรื่องที่ลูกเห็นนั่นแหละ นี่ขนาดเจริญแล้วนั่นน่ะปิตุคีเจริญแล้วนั่นน่ะ ลึกกว่านั้นนี่โอ้โหดูเลยจนน้ำตาร่วงกับเขานะว่าเราทุกข์ยากลำบากแล้วเขายังทุกข์กว่าเราอีก นั่นแหละผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เขาใส่บาตรเราคงไม่มีโอกาสเข้าไปทดแทนบุญคุณเขาหรอกแล้วคงจำเขาไม่ได้หรอก ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นนะ อืม อยู่ที่ จะแก่ ผ่านจะแก่ไปก็ว่าจะคู่ วัดของท่านพระอาจารย์เสถียร แล้วก็สามวันสามคืนนะพ่อไม่ได้ฉันอะไร ถ้าว่าไม่ฉันนี่กาแฟ สมัยก่อนนี่มันจะมันมันจะเป็นมีกาแฟแล้วก็มีน้ำตาลถุงหนึ่งนั่นแหละ เล็กๆนั่นแหละที่เขาเอาใส่บาตรให้ ตั้งแต่ ดงเสือเต้นหรือห้วยเสือเต้นนี่แหละ บ้านบ้านดงเสือเต้น นั่นแหละเขาเข้าใส่บาตรนี่เพราะว่า พวกนั้นนะ พวกไอ้ไอ้นั่นนะ พวกไอ้อะไรล่ะพวกไอ้เหมืองแร่เขาใส่บาตรให้นั่นแหละ นั่นแต่นั่นแหละ เราจะไม่ฉันง่ายๆจนกว่าที่เราจะหมดแรงก็จะเดินอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะกลางคืนนี่ใช้โคบเพลิง จะโคบเพลิงไปโคบเพลิงจะมีเทียนเท่าไหร่เทียนก็ไปมากไม่ได้ อ้าวแล้วก็ถ้าเดือนมันพอสว่างแล้วก็จุด ไปตรงนี้ทางก็พอพอรูปเห็นทางไปพอนี่ ถ้าถ้ามันเดือนเดือนเดือนสว่างมันก็ดีอันนี้มัน มีแต่ดาวใช่ไหมนะเดือนมันเดือนมืดอ่ะดาวมันก็เต็มท้องฟ้า พวกเม่นพวกอะไรพวกเก้งพวกอะไรที่มัน แต่พวกนี้มันมันไม่นอนนะ เออ พวกกวางนี่ ลูกกับพวกเก้งนี่หลวงปู่เห็นมันยืนหลับนะ มันยืนหลับนะมันยืนอย่างนั้นแต่มันหลับนะ อืมพอเราสังเกตเห็นว่าเราจามดังๆนี่มัน ร้องสนั่นเลยนะมันตกใจมันนะ พอไปยืนมันมองมองดูมันอยู่นะมันก็ยืนหลับนะเอ๊ะว่ามันทำไมจึงไม่กลัวเราไปมองไปดูใกล้ๆนี่ ที่แท้มันหลับนะนั่นนะ มันยืนหลับนะ พวกกวางพวกเก้งนี่นะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเอ้ยเอ้ยถ้า ถ้าถ้าเห็นตอนนั้นนะถ้ากวางกวางกวางกลุ่มนั้นนะกับเก้งกลุ่มนั้นนะ เนี่ยเราจำไม่ผิดหรอกถ้าใครจะใครจะว่ายังไงก็ตามนะมันก็คงจะนอนเหมือนกันแหละแต่ว่ามันยืนหลับเลยนะ นี่ เราไปเนี่ยไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์เทศน์ให้ฟัง ทำเพียรให้มันสุดโต่งนะ เนี่ย ยืนเดินนั่งยืนเดินนั่ง ไม่ต้องนอน ถ้ามันง่วงสุด ให้ยืนหลับเหมือนเก้งเหมือนกวาง เนี่ย เขาก็ไม่ทราบนะ พอเขาเข้าทุ่งใหญ่นเรศวรจริงๆพ่อจึงทราบนะ เออ ทุกยากอะไรจะเกินเรานี่ ขนาดนั้นนะนี่ขนาดที่ว่ายุคใหม่นะลูกนะนี่ นี่วิบากกรรมเราก็ทู่ซุกสู้ยากมากแต่แต่ใจนั้นไม่เคยท้อนะ มรรคผลมรรคผลตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้ก็คือขอมรรคผลมรรคนิพพานมรรคผลพระนิพพาน ขอเป็นพระอรหันต์โดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียว ใจนี่นี่ มันก็พลิกสัญญาไปเรื่อยๆพลิกสัญญาขึ้นไปเรื่อยๆเก่งขึ้นไปเรื่อยเก่งขึ้นไปตายขนาดเดียวนี้ก็คือไม่หวั่นเลยนะ นี่เสียงช้างเสียงเสือเหมือนกับเพื่อนเลย เนี่ย ไม่มีคำว่าสะทกสะท้านนะจิตไม่ได้โห มันได้ฝึกจริงๆนี่มันเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ นี่ก็พ่อก็จึงไม่ลงใครง่ายๆก็เรื่องนี้แหละ จะมาประมาทเราว่า บทวานนี้อย่างนั้นอย่างนี้ที่เราซัดคืนนั่นแหละทุกวันนี้นะ อันนี้เราก็ไม่เข้าไปเข้าข่ายหมู่คณะพ่อแม่ครูอาจารย์หรอกแต่พูดให้ฟังไง เราพูดถึงเรื่องความทุกข์ยาก ลำบากของเรา เรามาดูที่เขาแสดงโอ้จะเหมือนเรา ดูนะ แล้วก็น้ำตาร่วงเหมือนกันนะ นี่แหละมันเวลาที่มันตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากนะลูกแต่เวลาที่มัน สุดแล้วของวิบากกรรมตัวนี้ดิ เนี่ยก็ดังที่ลูกเห็นนี่ อ่ะเราเราอดอยากอะไรทุกวันนี้เห็นไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ ก็ทั้งที่ไม่รู้เอาอะไรมาใช้จ่ายใช้จ่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแต่มันก็อยู่อย่างนั้นนะ เนี่ยแต่เราก็ไม่ได้เอาอันนั้นมาใช้จ่ายไอ้ว่าสุรุ่มสุร่ายหรืออะไรนะเพื่อโลกเพื่อสงสาร โดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวนะไม่ได้เอาเพื่อตัวเองไม่มี ไม่มีเลยนะเรายังไม่เห็นเพื่อเรา เนี่ยเพราะอะไรเราก็เป็นของสงฆ์ของสงฆ์ของสงฆ์ถ้าถ้าไอ้นี่มาก็ของสงฆ์ของสงฆ์หมดเราไม่ได้คิดเลยนะว่า เป็นของของเรายกเว้นบริขารแปด อันเนี้ย ที่เราเป็นวีนอยู่เป็นของเรา แล้วก็ยกเว้นอีกว่าเราตาย แล้วแต่คณะสงฆ์ที่จะ แบ่งสรรปันส่วนกัน ตอนนี้ก็แล้วแต่ก็เหมือนพระจีวรของพระติสสะ นั่นนะเวลาที่จะเสียแล้วตายแล้วเนี่ยเขาก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนกันที่ใช่ไหมล่ะฉีกแบ่งกันที่ จะเอาไปส่วนหนึ่งจะนี่เอาไปส่วนหนึ่งไปเช็ดบาตรบ้าง ใช้ทำอะไรที่มันพอที่จะทำได้บ้าง พระติสสะก็เลยโกรธนั่นแหละโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่เป็นผ้าชั้นนาผ้าชั้นนานั่นแหละวิ่งรอบผ้าจีวรนั่นแหละเป็นตัวหลินนั่นแหละ เพราะความยึดมั่นถือมั่นในผ้าจีวร โอ้เนี่ยนะ จะพิจารณาดูนะลูกนะ ที่พูดถึงความทุกข์ยากลำบากเดี๋ยวเวลาที่มัน จมลงไปจริงๆนี่เนี่ยถ้าเราเห็นคนตกทุกข์ยากตกระกำลำบากก็ดูแลกันหรือช่วยกันก็เหมือนที่พ่อพาลูกไปทำนี่ อย่าไปรังเกียจเดียดฉันกันลูก ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราอะ ถึงเวลามันโอ้มันเป็นมันเป็นจริงๆนะ ขนาดบิณฑบาตนี่รอบบ้านเนี่ย เขาหัวเราะเฉยๆอะ ก้มหน้าทั้งละอายนะ นี่เราเป็นคนคนขี้อายตั้งแต่ไหนแต่ไรมา นั่นเราเห็นหมู่คณะเห็นครูบาอาจารย์ที่บิณฑบาตทั้งขอเงินขอทองโอ้เรารับไม่ได้เราพูดตรงๆนะ ไม่ได้ผีหายซาตานหรือไงไม่เข้าจิตเข้าใจมานี่เราว่างี้นะ นั่นทำไมจึงไม่เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเพื่อปฏิบัติ นั่นก็มันดูพระสารีบุตรดิก้มหน้าให้เขาด่าทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน ดูพระพุทธเจ้าเราที่ใช่ไหมล่ะ ไอ้บิณฑบาตเขาชี้หน้าด่าเหมือนหมูเหมือนหมานี่ ทีนี้พวกเรามันเกินครูกันมาไหมล่ะออกมาพอบวชมาหน่อยก็เป็นผู้วิเศษดูที่ กระเทือนไหมล่ะนี่พ่อพูดขึ้นนี่มันสมเหตุสมผลนะลูกนะกระเทือนไหมเอาเราพิจารณาดูที่ เพราะเราบิณฑบาตนี่บางวันนี้ไม่ได้ฉัน ช่วงเกิดเรื่องเกิดขึ้นนั่นโหเจ็ดวันเจ็ดคืนจนพระอานนท์ชวนหนีน่ะ แล้วก็พวกเราล่ะเอ้า เกินครูเกินบาเกินศาสดาไหมล่ะ โหคนละโลก ว่าตัวเองเลือดตัวเองประเสริฐมีเป็นเครื่องรางของขลังนี่อะไรล่ะมหาเสน่ห์มหานิยมมหาลาภมหาอะไรก็ว่ากันไป ไม่ได้นึกถึงพ่อของตัวเองเลยว่าขนาดไหนพ่อเรานี่ ฤทธิ์เดชขนาดไหนก็ดูที่พ่อเรานี่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากขนาดไหน ไม่ดูเลยนี่เราจึงยังไงล่ะมันก็เทือนใจเราเราพูดพูดให้ฟังตรงนะพ่อพูดให้ฟังตรงเลยนะ พอกล้าพูดขนาดนี้นะ มันเกินครูเกินบาเกินศาสดาของตัวเองนั่น นี่แหละมันจึงจมไปจมไปจมไปนี่แหละพวกเทวดาจึงอาราธนานิมนต์เรามานี่ มันก็เรื่องเดียวนี่แหละ พอออกมาแล้วมันเห็นนี่ที่ โอ้มันก็เถื่อนนะลูกนะ ไม่ได้นึกถึงพ่อเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาเลยอะ นั่น ถ้ามีความเคารพเทิดทูนหน่อยมันไม่กล้าผิดธรรมผิดวินัยนะ เออแล้วก็ไม่กล้าที่จะสร้างตัวเองให้เขาว่าอะไรล่ะเลิศประเสริฐกว่าศาสดาของตัวเองนะลูกนะเพราะพูดให้ฟังตรงนะ นี่จะจะอ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนโหนี่เนี่ยเหมือนเรานี่เนี่ยเราไม่เคยคิดที่จะบอกว่าเราเลิศเราประเสริฐเลยเรากินบุญของพ่อเราโดยใจเดียวโดยใจเดียวโดยใจเดียวนั่นแหละนั่นเราเห็นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเกิดกำลำบากเราจึงพาลูกทำแล้วก็พอถูพอไถพอไปพอมาลูกเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหมือนพระครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์วัดอื่นนะลูกนะ พอไปพอถูพอไถได้อะ แต่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากกว่าเรามีเยอะจนประมาณไม่ได้อะ เห็นไหมเราไปนั่นแหละทั้งร้องไห้ ข้าวต่อจีไปเข้าไปได้หลายวันดูที่ดูที่ เนี่ย ในพวกเรามันได้ได้ขนาดนั้นดูที่พระเราที่ นี่พูดเรื่องอะไร เอาเลิกสรุปเลิกซะเอาเอาไป <laughs> นั่นแหละ เออไปเลิกสรุปเลิกซะ